สวัสดีครับผมนิวนิสสันครับผมวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Ch.Erawan สาขาศาลายาที่เดิมครับ วันนี้ผมพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูโปรโมชั่นของนิสสันนาวาร่านะครับ single cab ของเราตัวนี้นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวผมพาลูกค้าทุกท่านไปชมรีวิวรอบตัวรถและภายในรถนะครับแล้วตอนจบผมมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่ต้องการกระบะใช้งานนะครับผม เดี๋ยวมาพบกับโปรโมชั่นกันครับผมไปดูรอบตัวรถก่อนครับ หลังจากชมตัวรถสวยๆไปแล้วนะครับผมมาต่อกันในเรื่องของโปรโมชั่นครับสำหรับตัวนาวาร่า single cab คันนี้นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับตอนนี้ผมมีฟรีดาวน์ให้นะครับผมผ่อนสูงสุดได้เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมสามารถทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ได้หกสิบงวดนะครับผม ฝากลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับสามารถโทรหาผมได้ที่ช่องทางนะครับศูนย์หกห้าครับผมเก้าสามสอง สี่สองสี่หกครับหรือเข้ามาหาผมได้ที่โชว์รูม Ch.Erawan สาขาศาลายาครับผมยังไงรบกวนฝากลูกค้า ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ด้วยครับผมสนใจทักหาผมได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ